ส.สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ อันนี้เป็น ISUZU All New นะครับ ตัวนี้ 2020 นะครับผมเป็นตัวเตี้ยนะฮะเป็น 4 ประตูนะฮะ4ประตูนะครับ ใส่เป็นล้อ N5SE นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 18 กว้าง 9.5 ทับ 10.5 นะครับ ตัวนี้ที่ผมใส่นะฮะรัดเป็นยาง 255/55 R18 นะครับ หน้าหลังเลย แล้วก็ ลูกค้าอยากได้สูงๆนะครับ แล้วก็โหลดหน้าหลังนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ เป็นตัวเตี้ยแต่กดหน้าหลังนะครับผมใส่ยาง 55 นะครับ รถ4ประตูนะครับ 4ประตูนะครับ ป้ายแดงเลยครับผม 2020 รถ4ประตูตัวเตี้ยนะครับ ใส่ยาง 55 กดหน้าหลังนิดหน่อยนะครับ ได้ทรงแบบนี้เลย เอาตัวทีฮะ เป็นไงฮะ ชอบไหมครับตรงนี้ ใส่ยาง 255/55 นะครับ กับล้อ N5 กับรถ ISUZU 2020 เนาะ นะครับ ให้ดูว่าทรงมันเป็นแบบนี้ ให้ดูด้านข้างด้วย ให้ดูแบบเต็มคัน ทรงเป็นแบบนี้นะครับ กดหน้าและหลังนะครับนิดหน่อยนะครับผม หน้ามัน1นิ้วครับ หลังประมาณนิ้วถึงนิ้วครึ่งครับแล้วแต่คนชอบนะครับ ก็ได้ทรงนี้เลยครับผม แจกสูตรไปฮะใครชอบแบบนี้นะครับ โอเคครับผมจะแปะเบอร์โทรไว้ทางด้านล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับผมถ้ามีอะไรใหม่ๆจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้นะรู้สึกว่าล้อมัน วงการล้อนะมันจะเงียบไปสักนิดนึงนะครับผมก็เพราะเป็นโควิดด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านกันเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ดูอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับ วันนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ